ณเวลานี้ทางร้านไอเดียร์เต็นท์ก็ได้นำสินค้าลงที่ศาลาประชาคม บ้านโคกเบงหมู่ที่แปดตำบลโคกย่างอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีการตรวจรับสินค้านะครับ โดยท่านคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ปรากฏว่าสินค้าทุกอย่างครบ ตามที่ท่านลูกค้าสั่งนะครับ ทางร้านไอเดียร์เต็นท์ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและท่านประธานกองทุนหมู่บ้าน ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ต้องการจะสั่งซื้อ เต็นท์ผ้าใบโครงเหล็กโต๊ะจีนกลมและเครื่องครัวครบวงจรนะครับ และท่าน ประธาน กองทุนหมู่บ้านต่างๆนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด เจ็ด สาม สอง สอง รับประกันเรื่องสินค้านั้น คุณภาพเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นงานนะครับ สินค้าที่ไม่ดีสามารถตีคืนเปลี่ยนได้นะครับ พร้อมเอกสารเบิกจ่ายครบ วงจรเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าได้ใช้บริการกันใหม่นะครับ